ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับกับ อี พี ที่สอง กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนินให้แล้วท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่ Instagram เมธาเจ็ดสี สี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับสามารถสมัครเข้ากลุ่มกันได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นมีลายเสียงมวยให้ฟังทุกวันลายเสียงมวยรวมถึงข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองและข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องของฟุตบอลครับบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันนะครับนัดเพย์ออฟนะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางไฮเดนไฮม์ครับจะเปิดสนามวอล์กอารีนารับมือกับในด้านของทางเอเวอร์เบิร์กครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟในช่วงเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีนะครับทางเจ้าบ้านครับในด้านของทางนะครับไฮเดนไฮในด้านของวันนี้จะมีทางแฟรงค์สมิธคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางเอเวอร์เบิร์กนั้นก็มีด้านของทางฮอนสเตเฟนคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านครับทางไฮเดนไฮนะครับก็มีชนะสองครับแพ้สองเสมอสองล่าสุดเป็นฝ่ายแพ้ให้ทางเจ้านกนางเนือนเวเดอร์เบรเมนมา หนึ่งสี่ นะครับส่วนทางนะครับเอเวอร์เบิร์กนะครับผลงานห้านัดหลังสุดนี้ยังไม่แพ้นะครับมีชนะสี่เสมอสองนะครับล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางชาวเก้ สองหนึ่ง นะครับในด้านของวันนี้นะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้ราคาเรทเปิดทางนะครับไฮเดนไฮเป็นต่ออยู่ที่ราคานะครับปอปอลบห้านะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้พร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับด้านของทางเจ้าบ้านครับทางไฮเดนไฮครับในด้านของวันนี้นะครับ line up นักเตะนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องของระบบ สี่ สาม สอง หนึ่งผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าเควินมุลเลอร์ยืนเฝ้าเสาให้ทางครับเจ้าบ้านสี่ประการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าพาลิกนะครับไมก้ากับทางเจ้าเบนดิสนะครับคิมเบอร์เขาจะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าทิมนะครับสเคลสเกนนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าโอมาครับตาอวเร่นะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางเจ้าบ้านนะครับไฮเดนไฮนะครับแผงแดนกลางจะเป็นทางยานนะครับซัมเนอร์ครับยืนคู่กับทางเจ้าครับนิคลาสดอฟนะครับและอีกหนึ่งนักเตะคือทางเจ้านิรัตพลาสติกนะครับก็เป็นสามแดนกลางครับของทางไฮเดนเฮลเจ้าบ้านนะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าคอมวานเนอร์นะครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองครับอาเนียนแบล็กนะครับและน้าป้อยเป็นทางเจ้าอาวินนะครับเพียลิงเกอร์นะครับก็เป็นรายชื่อของทางครับไฮเดนเฮลนะครับเจ้าบ้านทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับอ่ะต่อไปเราไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างก็คือทางนะครับเอเวอร์เบิร์กนะครับสำหรับการจัดทัพของทางนะครับผู้มาเยือนทางเอเวอร์เบิร์กในด้านของวันนี้เน้นปลอดภัยไว้ก่อนและอัพนักเตะเป็นเรื่องของระบบ สี่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นทางเจ้านิโคลัสคิตตอฟยืนเฝ้าเสาให้ทางเอเวอร์เบิร์กนะครับสี่ประการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าอาเรียนดอมนะครับยืนคู่กับทางเจ้าลูอิสนะครับฟิกเคิร์นะครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเจ้าฟอริยองนะครับบอยูนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นเจ้ามาริกนะครับเบอร์ไบเออร์นะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางเอเวอร์เบิร์กผู้มาเยือนนะครับส่วนทางแผงแดนกลางจะเป็นทางเจ้าโรบินนะครับเฟรอาเลอร์นะครับยืนคู่กับทางเจ้าครับเซมี่นะครับซาอินนะครับและทางเจ้าลูคัสนะครับเฟคอปนะครับก็เป็นสามแดนกลางครับของทางเอเวอร์เบิร์กผู้มาเยือนนะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำเป็นทางเจ้ามูฮัมหมัดครับดาม่าตัวที่หนึ่งตัวที่สองครับทีมนะครับซามาชิตนะครับและหน้าป้ายเป็นทางเจ้าฟิตนิกนะครับอัลลานี่นะครับก็เป็นในด้านของรายชื่อของทางเอเวอร์เบิร์กทั้งที่เป็นตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับมุมมองผมมวยหูเมธากับไปด้านของฟุตบอลครับนัดเพย์ออฟค่ำคืนนี้นะครับฟุตบอลคู่นี้เป็นฟุตบอลนัดเพย์ออฟครับนัดแรกนะครับระหว่างทางไฮเดนเฮลกับทางเอเวอร์เบิร์กนะครับทางนะครับไฮเดนเฮลต่ออยู่ที่ราคาตอนนี้นะครับปอปอลบห้านะครับผมดูไว้ด้านของทางนะครับไฮเดนเฮลนี่ได้เปรียบแข่งในบ้านก็จริงแต่ด้านของระบบนะครับการวางหมากการวางกุลยุทธ์ของทางตัวผู้เล่นนั้นผมดูว่าไม่ได้เปรียบทางผู้มาเยือนผู้มาเยือนเนี่ยนะครับโอ้โหถือว่าผลงานดีนะครับเจ็ดนัดนี่ยังไม่แพ้ใครและล่าสุดชนะทางชาวเก้ศูนย์สี่มาด้วยถือว่าไม่ธรรมดาครับวันนี้ไฮเดนเฮลต่อที่ราคาปอปอลบห้าไม่น่าต่อครับวันนี้ลองครับที่ทางเอเวอร์เบิร์กครับเป็นเรื่องของฟุตบอลคู่แรกลองที่ทางเอเวอร์เบิร์กนะครับคู่ที่สองจะเป็นเรื่องของฟุตบอลฮอลแลนด์นะครับฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเอเซอักมาครับนี่เจอกับทางเจ้าเอเวอรินฟุตบอลคู่นี้ครับเอเซอักมาครับเป็นต่ออยู่ที่ราคานะครับลูกควบลูกครึ่งจัดไปเอเซอักมาคู่ที่สองครับ เอฟ ซี ทเวนเต้ครับวันนี้เปิดบ้านครับเจอกับทางไนเมเกนฟุตบอลคู่นี้นะครับในเรื่องของทางนะครับ เอฟ ซี ทเวนเต้ครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกไม่น่าต่อครับลองที่ทางไนเมเกนนะครับและในด้านของคู่ต่อมาจะเป็นเรื่องของฟุตบอลครับสวีเดนครับวันนี้ครับฮัมเมอร์บีนะครับวันนี้เปิดบ้านครับเจอกับทางบอมบี้วันนี้จัดไปครับที่ทางฮัมเมอร์บีและคู่สุดท้ายท้ายสุดมัมโมเปิดบ้านเจอกับทางครับ เอ เค โซนาจัดไปที่ทางมัมโมครับวันนี้ห้าคู่จัดให้แล้วฟุตบอลค่ำคืนนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ